สวัสดีครับพี่น้อง มาเบิ่งคุณพ่อเพิ่น
สิมาตัดฟืนลงเตา
ตัดฟืนลงเตา
ลง บ่แม่นเตาดอก ลงถังแดง
ลงถังแดง พ่อเพิ่นตัด เพิ่นเอาอิหยังตัดนี่ เลื่อยวงเดือน
ไฟเบอร์
ไฟเบอร์เลื่อยวงเดือน เพิ่นตัดแบบนี้ล่ะ
ไฟเบอร์ บ่แม่น
พี่น้อง คนละคนละ มาเบิ่งทางนี้บัดนี้ ทางคุณแม่ตุน แม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แม่กำลังเฮ็ดหยังนี่
เก็บฟืนลงอันถังอันที่เผาถ่านจ้า
อ๋อ คุณแม่ใส่จั่งใด๋เนาะนี่ เบิ่งก่อน
โอ้ ใส่ลายนี่แหละโลด อันผู้ลางคนก็มักตั้ง ผู้ลางคนก็มักลายนอน แล้วแต่เฮาอยากใส่
แล้วแต่เฮาสิใส่เนาะ แล้วแต่ใจมัก จ้า นี่เพิ่นใส่นอนจั่งซี้เด้อพี่น้อง เผาถังแดง เอาผู้ใดอันบ่อยากเผาเตาใหญ่ก็เอาไปเลียนแบบได้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแบบนี้ล่ะ คือคุณแม่ตุนเฮ็ดนี่ล่ะ แม่ตุนพี่สาวคุณแม่จันลาเด้อ อันนี้เพิ่นนั่นตัดไม้ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ก็บ่ยาวบ่สั้นเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะ ประมาณจักเซน 20 เซน 20 เซน 30 เซน 50 เซน ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ตัดแล้วเพิ่นก็ใส่ถังแดง อันนี้เพิ่นก็เจาะฮูทางใต้ ดังไฟใส่บ่แม่
ดังไฟลูก
ดังไฟใส่ติดแล้วก็เซาแม่นบ่
แม่น
อันฟืนแห้งนี่ดังโดนปานใด
ก็บ่โดนดอก จักหน่อย จักชั่วโมงก็ติดแล้ว
ดังประมาณชั่วโมง
ติดแล้วก็บ่ดัง บ่ดัง รอให้มันไหม้เข้าไป ไหม้ไปแล้วก็พุ้นแหละ กามันโหมขึ้นแฮงๆ พุ้นแหละ กาสิเบิดควันแล้วเฮาก็มาปิด
แต่ว่าเฮาบ่ได้ดังใส่เบิดมื้อแม่นบ่
บ่
เฮาดังใส่เพราะว่ามันติดเนาะ
พอแต่ติด
นี่เด้อพี่น้องเด้อ ทางใต้เพิ่นสิเจาะฮู ถังแดงนี่เพิ่นสิเจาะฮูทางใต้ พอให้ไฟมันเข้านะ เจาะหลายฮูบ่แม่ทางใต้น่ะ
หลายเติบอยู่เด้
เด้ ประมาณจักฮู
สี่ห้าฮูพุ้นแล้ว
ประมาณสี่ห้าฮูเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเจาะใหญ่ส่ำกำปั้นติ โอ้ ที่เพิ่นเจาะเนาะพี่น้องเนาะ เจาะใส่ใหญ่กำปั้น ฟืนเพิ่นก็ตัดส่ำนี่ล่ะ อันพี่น้องผู้ใดสิเลียนแบบก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ไปเฮ็ดใช้ในครอบครัวเรือนเฮาได้สบาย คุณแม่ก็บ่ใส่หมวกแหน่ บ่ฮ้อนบ่
โอ้ย แม่เลยบ่ได้แวะเอามาตั้งแต่อันไปซ่อยงานเขาเจ้าเลยแวะลงมาเลย
ลงบ่ได้แวะเฮือนเนาะ
แม่น
ครับ พี่น้อง จั่งมาเบิ่งคุณแม่ไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง ว่าให้เพิ่นบรรจุไม้เข้าถังแดงซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพ่อเด่นถ่ายทำให้เบิ่งไปเรื่อยๆ นี่ไม้ซุมเพิ่นตัดเผาเนาะ ไม้น้อยๆ แน่ๆ เผาได้หมดเด้อพี่น้องเด้อ
ได้เบิด
ไม้น้อยๆ เฮาบ่ดีกว่าเฮาถิ่มซื่อๆ เพิ่นตัดมาไว้ ปลายมัน ปลายไม้ยูคาที่เพิ่นตัดแล้ว เพิ่นก็เอาปลายมาต้นนี้
ขายก็ได้
ต้นใหญ่เพิ่นก็เอาไปขาย
ถามซื้อคือเก่า
ครับพี่น้อง เอาบัดนี้ ตัดได้บัดนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นิว
คิวมาแต่ไหนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
นิว นิว
บอกแล้วนี่
นิว
น้องหยัง น้องหยัง เว้าก่อน
นิว
น้องนิว อันนี้เด้
อีคิว
แม่นอยู่บ่ แม่นอีคิวอยู่บ่ แม่นราชตะ ราชตะ ราชตะ ว่าจั่งซี้บ่เนาะ แม่นบ่
แสงแก้ว ร่างหนึ่ง ร่างหนึ่ง
เออ แล้ว ร่างสอง เด็กชายรัตตะ ตะ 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 แสงแก้ว แม่นบ่ เด็กชายรัตตะ ตะ ตะ แสงแก้ว
เป็นแต่พออยู่บ่อยู่หั่น
นั่น ดมจังใด ดมจังใด บ่แม่นอันนั้นน่ะ
หอบอันไม้นี่ไป
เด็กชายตะตะ ตะตะ ตะตะ แสงแก้ว แม่นบ่ เด็กชายตะตะ ตะ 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 แสงแก้ว แม่นบ่
นิว
โอ้ แดดก็ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยบัดนี้ แดด มื้อวานนี่ฝนตกแฮงเติบแล้วพี่น้อง วันนี้แดดออกฮ้อนคักขนาด
จะมาหาเฮ็ดแนวไปเพลไปวัด
อ๋อ
แม่เลยได้มาสวยนี่ นึกว่าพ่อเก็บใส่ให้
อ๋อ แม่เพิ่นมาแต่วัด เพิ่นไปอันเฮ็ดบุญ เพิ่นก็เลยได้มาเก็บใส่สวย ฮ้อนแดดแล้วบัดนี้
โอ้ พอแล้ว บ่พอจัง
เอาตัดสู่เบิ่งแหน่บัดนี้ วิธีตัดอันนั้น
ตัดไฟเบอร์แข้วหักเล่มหนึ่งแล้วเด้
โอ้ คักแท้ จั่งใดคือหักได้ ไม้น้อยๆ หนึ่ง
แม่น ก็หั้นแล้วเฮ็ดบ่ถูกจังหวะมัน
<laughs> มันขัดกันมันก็หักว่ะ แสดงว่าใบเลื่อยบ่ดี ไม้งัดซื่อๆ ก็หัก ไม้น้อยๆ หนึ่ง
เตะบาดเดียวเที่ยวลังห่างเลย
มันเตะหั่นนะ ก็มาหัก แม่บอกหลายเทื่อแล้วว่าเบิ่งพยายาม
มันเตะกันแข้วมันหัก พ่อเด่นฮ้อนพี่น้องเอ้ย แดดอีหยังกะด้อกะเดี้ย
นี่เด้อ นี่ไกลๆ เด้อหั่น ตาหั่นบ่เชื่อใจตาเด้อ แบบบางทีเฮาก็คุมมันนั่น แบบว่าเฮาจับมันบ่ได้หั่น มันก็อันนั้นหั่นนะ มันเตะหั่นนะ เตะหั่นเลย
นี่พี่สาวคุณแม่จันลาเด้อพี่น้อง แม่ตุน ฝากติดตามแม่ตุนนำเด้อพี่น้อง ชีวิตประจำวันเพิ่น
ชีวิตประจำวันเลยนี่
ลาวก็สมัครใส่ชุดคือกันกับคุณแม่จันลาละ อันเอฟซีผู้ใดนั่นก็มีชุดงามๆ มาฝากลาวแหน่เด้อ ฝากคุณแม่ตุนแหน่ อันนี้ก็บ้านน้องหญิง ลาวไปกรุงเทพฯแล้ว ลูกสาวคุณแม่นี่ล่ะ คุณแม่ตุ๋นนี่ล่ะ เพิ่นบ่อยู่บ้าน เพิ่นไปทำงานแล้ว ไอ้หนุ่มบ้านนานั่นล่ะ ฝากติดตามช่องน้องให้เด้อ น้องบ่ทันได้ฮู้จักลงคลิปพี่น้อง ฝากติดตามเพิ่นแหน่ อันก็ส่ำน้องพ่อเด่นนี่ล่ะ ส่ำน้องแท้ๆล่ะ อยู่กินนำกันมา เพราะอ้ายมาแต่กรุงเทพฯก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้อ้ายกิน เป็นห่วงคุณแม่คือกัน แม่ตุ๋นเพิ่นคือกัน เพิ่นดีนำพ่อเด่นหลาย ฝากติดตามเพิ่นนำจักคนแหน่พี่น้องเอ้ย เนี่ยกำลังสิเตรียมได้ครึ่งถังแล้วบัดนี้พี่น้อง คุณแม่เพิ่นก็เก็บคราวเดียวนี่ อันนี้ก็เฮ็ดเวียกเก่งคือกันคุณแม่นี่ เฮ็ดเวียกเก่ง เพราะว่าลาวเขาเจ้าเป็นคนทำงานพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ครับผม นี่คุณพ่อเพิ่นก็ขนไม้ให้คุณแม่ คุณแม่เป็นคนเอาเข้า คุณพ่อเป็นคนตัด อันนี้ก็ส่ำพ่อแท้ๆของพ่อเด่นนั่นละ พ่อเด่นมาอยู่นำเพิ่น อาศัยเพิ่น มาซอยงานกันตั๊ว ไอ้เขียว เอามา เอาไม้มา ขยันขันแข็ง โอ้ย นิ้วเก่งเว้ย เก่ง เก่ง เก่งจังซี่ได้แหม ถ้าทำงานตั๊ว ซอยพ่อตาตั๊ว ซอยพ่อตาทำงาน ไป ไอ้เขียวก็ไปแล้ว นี่ก็เบิ่งพ่อตาเพิ่นตัดไม้ มันย้านมันปาดถังเด้อล่ะพ่อ มันบ่ฮอดดอกเนาะ แข้วมันสั้น เอ้า คือได้แยงคักแท้ บ่ตัดโลด <laughs>
โอ้ย
ใช่ดอก เพิ่นมีอันแนวตัด ครับ แม่ตุ๋นเพิ่นกำลังเผาถ่านเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเอาอันไม้เข้าเตาถังแดง เผา อันนี้ฝามันพี่น้อง ฝามัน ฝาปิดทั้งเทิงมัน เดี๋ยวแม่ตุ๋นเพิ่นสิปิดให้เฮาเบิ่งดอก เพิ่นอันนั้น เพิ่นเผาพอได้ใช้ในครัวเรือน พี่น้อง บ่ต้องซื้อเขานะ โอ้ บ่ได้ซื้อเขายาก นี่ตอนนี้ก็สิเต็มแล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว เพิ่นก็เรียงกันแบบนี้แหละพี่น้อง เห็นไหม ทางเทิงมันไหม้บ่ล่ะแม่นี่ ไหม้คือเก่าแม่นบ่
อันนี้นะปิดก่อน มันยังบ่ทันระเบิด ควันมันพวมพุ่ง ก็เลยมาปิดก่อน มันเลยไหม้บ่เบิด
โอ้ อันนี้ติ
แม่น
ปิดก่อนพี่น้อง ทางเทิงมันเลยบ่ทันไหม้ทันได้แล้ว เผาถ่านใส่ถังแดงเด้อพี่น้อง นั่นน่ะเพิ่นก็จุดไฟใส่ข้างล่างมันนี่ล่ะ โอ้ แดดสุดยอดเลย คุณแม่บ่ยอมใส่หมวกเลย ตัดเป็นท่อนเป็นท่อน พอมันหลมอันนั้นล่ะพี่น้อง หลมถังแดง ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เต็มแล้ว คุณแม่ดังไฟแล้วตอนนี้
ดังแล้วลูก
โอ้ มาเบิ่งบ่ทันเนาะพี่น้อง นี่เพิ่นดังไฟใส่จังซี่พี่น้อง ดังไฟทางก้นมัน กำลังดัง นี่ มันติดแล้วจั่งปิดฝาบ่แม่
แม่น
โอ้
มันพุ่งพุ้นแหละ
มันพุ่ง เพิ่นจั่งปิดฝาเด้อพี่น้อง เปิดฝาไว้ก่อนยามดัง ครับ
จักหน่อยนี้จักหน่อยก็ติดโลดแหละ
เพิ่นดังไฟใส่ซะก่อน เพิ่นน่ะมันติดแล้ว เพิ่นจั่งปิด จั่งปิดฝามันพี่น้อง ครับ เฮาก็บ่ใส่เต็มคักเนาะ มันสิปิดฝาบ่ได้เนาะ
แม่น ใส่เต็มปิดฝาบ่ได้เลยแหละ
มันสิคา มันสิคา ต้องใส่เพียฝามันนำเด้อพี่น้อง ตัวนั้นกับตัวรัดมันครับ ก็ใส่ง่ายเฮ็ดง่ายพี่น้อง ได้ใช้ไวพร้อม
มื้อแลงก็ปิดเลย
ตอนแลงก็ปิดเลย วันนี้มื้ออื่นก็
เกมออกเลย
มื้ออื่นก็ได้ใช้เลย ง่ายพี่น้อง ง่าย เฮ็ดในครัวเรือนเฮาเด้อ ใช้พื้นที่บ่หลาย ใช้พื้นที่น้อยๆ เฮาก็เฮ็ดได้ มันลมนี่แม่
ลมเลย
พ่อเด่นก็ฮ้อนหลาย เดี๋ยวนี้ยืนตากแดด พ่อเด่นบ่ได้เอาหมวกมาใส่คือกัน ครับ เบิ่งว่ามันติดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง วันนี้ก็ควันกุ้มแล้วพี่น้อง วันนี้สิเริ่มติดแล้ว สิเริ่มติดแล้ว จักหน่อยก็สิได้ปิดเด้พี่น้องนี่ ถ้าติดนี่ก็ได้ปิด ปิดปากไว้ ปิดปากไว้ให้มันดับบ่แม่ พ่อ เออ ให้มันหม เออ เพิ่นปิดไฟไว้ ปิดฝาไว้นี่ ให้มันไหม้ไปทีละน้อย บัดนี้ ถ้ามันติดแล้ว มันกุ้มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เออ เดี๋ยวคุณแม่ตุ๋นเดี๋ยวเพิ่นสิมาปิดกับพ่อหวัน เพิ่นสิมาปิดให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง บัดนี้ก็สิพอปิดแล้วเนาะ ควันกุ้มคักเลย ควันกุ้มคัก พี่น้อง คือสิติดแล้วเนาะ พ่อ ติดไปนี่
ว่าติดแน่ละล่ะ ติดแล้วก็อย่าเลยแหละ บ่ได้ดังฟืนมัน
อ๋อ ครับ เพิ่นสิเอาฝาปิดตัวบัดนี้เนาะ เออ ฝาเพิ่นปิดแบบนี้ โอ้ ฝาเพิ่นก็เจาะฮูพร้อมตัวน่ะ เพิ่นเจาะไว้สองฮูเด้อพี่น้อง ฝา
ส่ำนี้ละก่อน
ตีลงแก็บๆ บ่ ควันขึ้นแล้วพี่น้องบัด
แก็บบ่ได้ดอก ครึ่งกลางมันอันนั้น เดี๋ยวมันก็ไหม้ แล้วมันก็เพิ่มลงแล้วก็จะมาอันนั้นมัน
ครับ วิธีปิดคือปิดจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ คลิปนี้พ่อเด่นก็สิไว้ส่ำนี้เนาะ คุณแม่
จ้า
ย่างไปนำกัน เฮียงกันได้ไหม ครับ พี่น้อง ขอขอบคุณคุณแม่
สวัสดีครับ
คุณพ่อหลายๆ เด้อที่ให้ถ่ายทำครับผม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกับพ่อหวันกับแม่ตุ๋นใหม่เด้อครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ